ประเทศไทยพูดกันเยอะเลย การพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นไปได้ไหมครับว่าเราจะมีความมั่นคงที่ยั่งยืน ถ้าเป็นไปได้อะไรคือปัจจัยที่เราต้องคิดถึงครับ ที่จะมีความมั่นคงที่ยั่งยืน
เป็นไปได้ครับที่เราจะให้มีความมั่นคงยั่งยืน นั่นก็คือการสร้างสติสำนึก ให้กับ คนในชาติของเราทั้งชาติ
อืม
แล้วทำให้เกิดความรู้สึกรับผิดชอบ ว่าสิ่งที่ตัวกำลังทำอยู่นี้ไม่ใช่รับผิดชอบเฉพาะตัว แต่เป็นการรับผิดชอบคนในชาติทั้งชาติ
ถ้าคนมีคุณภาพ การพัฒนาความมั่นคงที่ยั่งยืนนั้นเกิด
เอากันว่าถ้าเรามีคนที่มีคุณภาพ ข้าวมันก็ดี
อืม
นะครับสิ่งทอมันก็จะสวย นะครับทหารก็จะเข้มเข้มแข็ง
สิ่งแวดล้อมก็ดี อืม
นะสิ่งแวดล้อมก็จะดีถ้าคนมีคุณภาพมันเป็นไปเองครับทั้งทั้งอะไรต่างๆในโลกนี้มันเป็นไปเองโดยธรรมชาติคำว่าคุณภาพนี่ไป define กันอีกทีนึงไปขยายความกันอีกทีว่าไอ้คุณภาพนี่คืออะไรถ้าเป็นคุณภาพในการฉ้อราษฎร์บังหลวงในการโกงกันอะไรกันมันก็พัง
อืม <laughs> จะสร้างคนให้มีคุณภาพเนี่ย ต้องดูรายการดีๆ อย่างขอคิดด้วยคนด้วยหรือเปล่า
เห็นจะอย่างนั้นมั้ง
ท่านพลเรือโทชาติครับ
การจะยั่งยืนได้นะครับ เราต้องประสบความสำเร็จในการบริหารประเทศของเรา การจะประสบความสำเร็จในการบริหารประเทศจะต้องมียุทธศาสตร์ที่ถูกต้องชัดเจนและสอดคล้องต้องกันตั้งแต่ยุทธศาสตร์ชาติ รวมไปถึงยุทธศาสตร์ที่ระดับกระทรวงจะต้องทำในด้านต่างประเทศ ด้านการเศรษฐกิจ ด้านทหาร และด้านอื่นๆ สังคมวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็จะต้องมีหน่วยงานที่คอยปรับแก้ยุทธศาสตร์นี้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม
นะครับ หรือว่าเมื่อ resource เรามันหดไปนะครับ แล้วจะต้องพยายามทำให้ทุกคนในชาติเข้าใจยุทธศาสตร์นี้ แล้วก็ต้องทำงานกันอย่างเป็นระบบและจริงจัง
ผมผมเห็นว่าการที่จะต้องมีความมั่นคงที่ยั่งยืนนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้และจะต้องเป็นไปให้ได้ด้วย
อืม
นะครับแต่ถามว่าความมั่นคงนั้นน่ะมันอยู่ในระดับไหน ความมั่นคงแข็งเป๊กเลยนะหรือความมั่นคงในระดับที่เราน่าจะไปได้เมื่อเราพิจารณาดูถึงขีดความสามารถทรัพยากรของเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ
อืม
ถ้าเราทำความมั่นคงตรงนั้นก็หมายความว่าให้เข้มแข็งแข็งเป๊กเลยนี่ก็คือหมายความว่าเราต้องมีขีดความสามารถมาก
ครับ
นะครับแต่ว่าระดับของการเปลี่ยนแปลงและระยะปัจจุบันจนกระทั่งถึงไป สามสี่ ปีข้างหน้านั้นคือระยะเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนผ่านในเรื่องของเศรษฐกิจจะเงยหัวขึ้นเรื่องของการเมืองนะกติกาใหม่รัฐธรรมนูญใหม่เราจะต้องมีแนวทางอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไรนะครับอยู่กันอย่างดีนะครับไม่ใช่อยู่กันโดยมีความระแวงสงสัยเหมือนกันนะครับ
สันติวิธีมีส่วนไหมครับ
สันติวิธีก็มีส่วนนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศด้วยนะครับขณะนี้ได้เดินตรงนี้ไปทุกคนรู้เรื่องสันติ ต้องการดำเนินการสันติวิธีแต่วิธีการทำอย่างไร
อืม
ทุกฝ่ายนะครับไม่ใช่ว่าราชการหรือว่าทางด้านของภาครัฐอย่างเดียวหมายความประชาชนด้วยเราจะอยู่กันอย่างไรเราจะใช้วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรกติกาตามรัฐธรรมนูญเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะต้องใช้สันติวิธีนะครับสันติวิธีไม่ใช่เฉพาะใช้ในประเทศแต่ใช้กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับกับต่างประเทศก็ต้องใช้สันติวิธีด้วย
อืม เชิญอาจารย์ครับ
ผมว่าเราเนี่ยโชคดี โชคดีแล้วก็มีความมั่นคงในระดับที่น่าพอใจและน่าชื่นชมนะครับแต่จะตลอดไปหรือไม่นี่มันขึ้นอยู่กับการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีของสังคมไทยและขณะนี้ไม่ใช่แค่ภูมิคุ้มกันที่ดีของสังคมไทยมันจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีของสังคมเพื่อนบ้าน หรืออาจจะเลยไปถึงสังคมโลกนะครับเพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่เปิดมากขึ้นติดต่อกันมากขึ้นไอ้ภูมิคุ้มกันที่ดีนี่ผมว่ามันครอบคลุมทั้งคนสังคมนะครับแล้วก็การบริหารจัดการที่ดีความมีเอกภาพอะไรต่างๆที่เราพูดกันทั้งหมดเนี่ยนะครับเท่าที่ผ่านมาเนี่ยภูมิคุ้มกันเราตกลงไป
อืม
นะครับแต่แน่นอนมันก็ยังตกไปในระดับที่เป็นหวัดบ้างเป็นไข้บ้างนะครับ
อืม
เราจะต้องนำภูมิคุ้มกันนี้ขึ้นมาใหม่ นะครับต้องช่วยกันคิดยุทธศาสตร์เนี่ยคือหางเสือ
ครับ
นะครับยุทธศาสตร์เนี่ยก็คือ ชนิดหนึ่งของของภูมิคุ้มกัน
อืม
นะครับถ้ามีตรงนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าไปได้ดีครับ
ความเข้าใจในวิถีเอเชียสำคัญไหมครับที่จะทำให้เรามีความมั่นคงที่ยั่งยืน
สำคัญครับผมคิดว่าการรู้จักตัวเองการรู้จักว่าเราเป็นใครมาจากไหนเราคือคนไทยเรามีวัฒนธรรมอะไร
ครับ
นะครับเราคือคนเอเชียเพื่อนบ้านเราคือใครนะครับญาติพี่น้องเราอยู่ตรงไหนนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วต่อไปมันก็จะสามารถที่จะประเมินความสามารถตัวเองประเมินความสามารถเพื่อนบ้านแล้วก็สามารถที่จะสร้างความเข้าใจกับตัวเองสร้างความเข้าใจกับเพื่อนบ้านและในที่สุดแล้วมันจะเกิดเอกภาพครับอาจารย์ครับเมื่อเกิดเอกภาพปุ๊บเรือลำนี้มันก็มีหางเสือที่ดี
อืม ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่มี สามสี่ หางเสือไปกันคนละทิศคนละทางนะครับ
ครับ
แล้วถึงตอนนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ดี